กระสืบเนื่อง นะครับ มีบุคคลบุคคลหนึ่งนะครับ ว่าในอดีตนะครับ บ่ได้รับการดูแล การเอาใจที่ดี นะครับ จาก สามีคนเก่า นะครับ จากกรณีนี้นะครับ บรรดาเพจ ที่สนับสนุน บอสบิ๊กนะครับหรือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเขาเนี่ยนะครับ ได้มีการขุดเอาภาพเก่าๆนะครับ ในบรรยากาศเก่าๆความเอาใจใส่ดูแลนะครับ เฮ็ดให้ซุแนว ตัดเล็บก็ตัดให้ นะครับ เวลาเจ็บป่วยมาดูแลอย่างดี มันก็เกิดคำถามล่ะครับ ย้อนแย้ง กับสิ่งที่ เพิ่นนั่งไลฟ์สดบ่ ว่า บ่ได้รับการดูแล ที่ดี เท่าที่ควร นะครับ ผมบอกแล้วครับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะมี ภาพ หรืออย่างก็ตามแต่ล่ะครับ ที่มีด้วยอดีตนั่นแหละมันเป็นเครื่องยืนยันได้ดีครับมากกว่าคำพูดนะครับ แม้ จะมีติ่งนะครับที่เขามาบอกว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เฮ็ดดีต่อหน้ากล้อง หลังกล้องก็เป็นอีกแบบหนึ่ง คนเฮานะครับ บ่ว่าต่อหน้ากล้องหรือหลังกล้องนะครับ ถ้าเราได้ดูแลหรือเอาใจใส่คนที่เฮาฮักเขาบ่จำเป็นต้องสร้างคอนเทนต์ หรือสร้างภาพหรอกครับ นะครับ หลายๆเพจล่ะครับนะครับเพิ่นก็นำเอาภาพพร้อมแคปชั่นต่างๆ ที่มีการตั้งคำถามอย่างมากมาย รวมถึง เอฟ ซี นะครับที่เขามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไปในทิศทาง นะครับ ที่ว่าผู้ใหญ่บ้านดูแลคักปานนี้ แต่ยังว่าบ่เอาใจใส่ อยากสิได้ปานใด นะครับอยากได้การเอาดูแลใจใส่ทางใดแบบใด เพราะเท่าที่เห็นบรรดาเพจต่างๆนะครับบ่ว่าจะเป็นพี่เลดี้พรทิพย์แม่แบมแบมแม่สูอเมริกานะครับยายองค์ยายอีดโอ้หลายเพจครับเพิ่นนำเสนอเรื่องราวเรื่องนี้ เพิ่นก็เอาภาพเก่าๆนี่แหละครับ มาเป็น หลักฐานยืนยัน ว่าสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เฮ็ดอยู่นี่เขาเรียกว่าการดูแลเอาใจใส่ไหม นะครับ เขาเรียกว่าการดูแลเอาใจใส่ไหม เซ็ตเนื้อเซ็ตตัว เซ็ตตีนเซ็ตขาให้ ผู้ชายบางคนบ่เฮ็ด ปาผู้ชายบางคนนะครับ ยังบ่เฮ็ดปานนี้กับแม่เจ้าของนะครับถ้าบ่มีโอกาส ที่ต้องการดูแลเอาใจใส่แบบใดครับ บางเทื่อมันก็เว้าแล้วมันก็ จุกนะครับในสิ่งที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราเฮ็ด ให้ซุอย่างซุแนว เราสร้างครอบครัว เฮาก็บ่อยากเว้าล่ะครับเอออันนี้เฮาตอบประเด็นซื่อๆตอบประเด็นซื่อๆเรื่องนี้บ่ได้เกี่ยวกับผู้ใหญ่บ้าน ฟินแลนด์นะครับ ในฐานะ เอฟ ซี ได้หลายคนได้หลายเพจเพิ่นก็มีความคิดเห็น นะครับ ออกมาตอบเอามาเว้า นะครับและนำเสนอว่า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราเฮ็ดขนาดนี้ ก็ยังว่าเราบ่ดูแลเอาใจใส่บ่ ต้องการแบบไหนต้องการขนาดไหน นะครับ ทุกมื้อนี้ นะครับ อย่างที่เฮาฮู้ครับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เราก็ก้าวข้ามเราไปไกลแล้วล่ะครับ นะครับ แต่ เอฟ ซี ก็บ่อยากให้ผู้ใด นะครับมาเว้าแซะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทั้งๆที่ เราบ่ได้มาตอบโต้ไผบ่ได้ออกมาแซะไผ นะครับก็เป็นหน้าที่ของ เอฟ ซี นะครับบ่อยากใช้คำว่าปกป้องนะครับออกมาตอบแทนละกันครับ นะครับในสิ่งที่เอาความเป็นจริงนะครับ เพราะผมบอกทุกคลิปว่าผมโดยเฉพาะตัวผมนะครับชอบความเป็นจริงครับ บ่ชอบแบบอวยแล้วก็มโนเอาครับ ชอบความเป็นจริงเห็นความเป็นจริงอยู่ตรงหน้าแล้วก็สัมผัสความเป็นจริงมาแค่นั้นนะครับ ก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้พ่อพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟังประมาณนี้นะครับผิดพลาดประการใดขอตรวจขออภัยแนะนำคำว่าตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับที่ชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ